พวกเรามักจะบ่นกันเรื่องค่าไฟแพงใช่ไหมครับ แต่ถ้ามาดูปัจจัยที่ทำให้ค่าไฟแพง มันประกอบด้วย 2 ส่วน ส่วนแรกคือค่าไฟ อันเนี้ยทำอะไรไม่ได้ ได้แต่บ่นจริงๆ ส่วนที่ 2 ก็คือหน่วยหรือปริมาณไฟฟ้าที่เราใช้ในแต่ละเดือน ตรงนี้ครับเรามักจะไม่ค่อยได้สนใจหรือใส่ใจในรายละเอียด ซึ่งจริงๆ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราควรจะต้องรู้และคำนวณได้เอง แล้วถ้าเรารู้และคำนวณได้ เราก็จะสามารถจะประหยัดหรือลดปริมาณการใช้ไฟจากตรงนี้ได้ครับ คลิปนี้เราจะมาลองคำนวณค่าไฟกัน เราจะได้รู้ว่าเราควรจะไปประหยัดตรงไหน ไปลดการใช้ไฟตรงไหนได้บ้าง จริงๆ หลักการคำนวณนะครับ มันไม่ยาก แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องรู้ข้อมูลอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะเอามาคำนวณ ข้อแรกเลยนะครับ เราต้องรู้ว่าเรามีเครื่องไฟฟ้าอะไรอยู่ในบ้านบ้าง และข้อที่ 2 เราต้องไปหาข้อมูลมาครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิด แต่ละอย่างกินไฟเท่าไหร่ ข้อที่ 3 เราต้องรู้ว่าในแต่ละวันเราเปิดไฟดวงนี้กี่ชั่วโมง เราใช้ตู้เย็นกี่ชั่วโมง เราเปิดแอร์ตัวนี้กี่ชั่วโมง พูดง่ายๆเราต้องรู้ว่าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละประเภทเนี่ยเป็นเวลานานเท่าไหร่ในแต่ละวัน และข้อที่ 4 ครับ ข้อสุดท้ายเราต้องรู้ค่าไฟฟ้าในภาวะปัจจุบันที่เราจ่ายอยู่ว่าเราจ่ายหน่วยละเท่าไหร่ ถ้าเรารู้ครบทั้ง 4 ข้อนี้แล้ว เราจะสามารถคำนวณค่าไฟฟ้าในบ้านของเราได้ เอาละข้อแรกลุงช่างว่าพวกเราคงต้องรู้เองนะครับว่าในบ้านเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอยู่บ้าง แต่ข้อที่2อ่ะอันเนี้ยหลายคนอาจจะงงๆว่าแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าพัดลมมันใช้ไฟกี่วัตต์หลอดไฟมันใช้ไฟกี่วัตต์ตู้เย็นมันใช้กี่วัตต์แอร์มันใช้กี่วัตต์อ่ะลุงช่างทำตารางไว้ให้แล้ว เป็นปริมาณการใช้ไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เราลองดูว่าเรามีอะไรบ้างแล้วเราก็เลือกใช้ หรือไม่นะครับเราดูที่ฉลากหรือดูที่ label ตัวที่ติดมากับเครื่องใช้ไฟฟ้า เขาจะบอกอัตราการใช้ไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆ เป็นวัตต์มาให้ ถ้ามีตัวเลขนั้นใช้ตัวเลขนั้นได้เลยนะครับ ข้อที่ 3 เรื่องการใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้านี้กี่ชั่วโมง เดี๋ยวเรารู้อยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องไปหานะครับ คุณต้องเป็นคนกรอกเองว่าเราจะใช้มันกี่ชั่วโมงดีปกติ เราหุงข้าวครึ่งชั่วโมงโอเคไหมวันหนึ่งพัดลมเราเปิดรวมๆแล้วประมาณ 2 ชั่วโมง อันนี้คุณต้องเป็นคนกรอกอ่ะลุงช่างไม่พูดถึงถือว่าคุณรู้แล้ว ข้อที่4สิครับค่าไฟบางคนบอกอุ๊ยเดี๋ยวไป search ดูค่าไฟว่าตอนนี้มันมีค่า FT เท่าไหร่ มีค่าไฟฐานเท่าไหร่ มีแวตเท่าไหร่ โอ้ไม่ต้องหรอกครับ ลุงช่างแนะนำตัวอย่างนี้เลยเอาง่ายสุดไปเอาบิลค่าไฟฟ้ามา ไปทุกคนไปหยิบบิลค่าไฟฟ้าเอาเดือนล่าสุดมา คุณดูแค่ 2 ตัวครับไอตัวยิบย่อยว่ามันมีค่าไอ้นั่นค่าไอ้นี่บวกกันมันงง คุณดูเลยว่าเดือนที่แล้วคุณจ่ายค่าไฟไปเท่าไหร่อ่ะตัวอย่างนี่ของลุงช่างเนี่ยจ่ายค่าไฟไป 4,223 บาท 0.03 สตางค์แล้วก็ไปดูอีกจุดหนึ่งครับว่าใช้ไฟทั้งหมดกี่หน่วย ใช้จำนวนหน่วยที่ใช้ไป 859 หน่วย เอาค่าไฟตั้งเอาหน่วยหารเลย ออกมาคือ 4.92 บาท เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วค่าไฟที่เราจ่ายอยู่ไม่ใช่ 4.5 นะครับ รวมวงรวมแวตรวมบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้แหละ มันตกประมาณเกือบ5 บาทนะครับ ตอนนี้ถ้าจะคิดจริงๆต้องคิด 5 บาทนะครับ อ่ะเป็นอันเราได้แล้วว่าเราจะใช้ 4.92 บาท เป็นอัตราค่าไฟนะ ปัจจุบันตอนที่เราถ่ายคลิปนี้ ตอนเดือนเมษายนของปี 2567 ทีนี้พอได้ข้อมูลครบแล้วอ่ะลองมาดูตัวอย่างสักตัวหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นแอร์แล้วกัน เอาเป็นแอร์แล้วกัน ลุงช่างยกตัวอย่างแอร์สมมุติว่าบ้านเรามีแอร์ 18,000 BTU แต่ทีนี้แอร์มันมีปัญหาอย่างเงี้ยครับ แอร์มันบอกเป็น BTU แต่ไม่ได้บอกว่า ใช้ไฟกี่วัตต์ แต่แอร์แต่ละตัวนะครับ มันจะมีฉลากติดมาเห็นไหมมันมีฉลากเบอร์ 5 ติดมา ตรงฉลากเบอร์ 5 ครับ มันจะมีข้อมูลสำคัญอยู่ตัวหนึ่ง เป็นค่า SEER ลุงช่างเรียกมันว่าค่า SEER ไม่รู้ใครเรียกแบบนี้ป่ะ เป็นค่าประสิทธิภาพของแอร์ วิธีหาปริมาณหรือกำลังไฟที่แอร์ตัวนี้ต้องใช้ง่ายมากครับ เอา BTU ตั้งนะครับ 18,000 BTU ตั้งตามตัวอย่างนี้เลย เอาค่า SEER ซึ่งสมมุติว่าตัวเลขตัวนี้ 16 แล้วกันนะครับ เอา 16 หารเลยครับ จะได้ว่าแอร์ตัวนี้รุ่นนี้เลยนะ ตัวนี้เลยที่คุณกำลังซื้อหรือคุณกำลังใช้อยู่เนี่ยต้องการไฟกำลังไฟฟ้าเพื่อเอามาทำงานเนี่ยที่ 1,125 วัตต์ เอาพันหารนิดหนึ่งทำไมต้องเอาพันหาร เพราะเราต้องการแปลงหน่วยให้มันเป็นกิโลวัตต์ นะกิโลคือพัน เพราะนั้นเอาพันหารก็จะได้ว่าแอร์ตัวนี้ใช้ไฟทั้งหมด 1.125 กิโลวัตต์ นี่คือกำลังไฟที่แอร์ตัวนี้ต้องการและใช้งาน แอร์ตัวนี้เปิดสมมุติว่าเป็นห้องนอนแล้วกันนะครับ อุ้ยเปิดวันละกี่ชั่วโมงตีไว้เลย 8 ชั่วโมง ตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าอ่ะ8ชั่วโมงต่อวัน เพราะฉะนั้น ใช้ ไฟฟ้าต่อวันเท่าไหร่ ใช้ไฟฟ้าก็คือเอา 1.8 กิโลวัตต์คูณ 8 ชั่วโมง ก็จะออกมาเท่ากับ 9 กิโลวัตต์ ชั่วโมงต่อ 1 วัน หรือพูดง่ายๆไอ้ตัวกิโลวัตต์ชั่วโมงหรือกิโลวัตต์อาวนี่แหละครับ มันคือหน่วยเดียวกับหน่วยค่าไฟฟ้าที่อยู่ในบิลของเรา นั่นคือเหตุผลที่ลุงช่างบอกทำไมต้องเอาพันไปหารวัตต์เพื่อให้มันออกไปเป็นกิโลวัตต์ เวลาคูณชั่วโมงออกมา มันจะเป็นกิโลวัตต์อาวหรือกิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งได้ 9 กิโลวัตต์อาวเท่ากับแอร์ตัวนี้ 1 วันใช้ไฟทั้งหมด 9 ยูนิต ทีนี้เรารู้แล้วว่า 1 วันใช้ 9 ยูนิต เมื่อกี้เราหามาแล้วว่าค่าไฟฟ้าตอนนี้ 4.92 บาทต่อยูนิต หรือต่อหน่วย เอา 4.92 บาท คูณ 9 บาทเข้าไปครับ เป้งออกมาเลย 44.28 บาท เท่ากับแอร์ตัวนี้ครับ ถ้าคุณเปิด 1 วัน 8 ชั่วโมง วันหนึ่งคุณต้องเสียค่าไฟให้แอร์ตัวนี้ 44 บาทจุด28 สตางค์ ถ้าคูณ 30 เข้าไปก็คือค่าไฟสำหรับแอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะ 1,328 บาท.40 สตางค์ต่อเดือน อุปกรณ์ทุกตัวก็หาแบบนี้ ทีนี้ถ้าเรารู้ว่าอุ๊ยเรามีหลอดไฟอยู่เท่านั้นมีพัดลมอยู่เท่านี้แล้วเราไปหาตัวเลขได้เราก็ลองมาทำตารางดูคุณก็แค่เนี้ยครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างกรอกลงไปในช่องแรกช่องที่2ครับนะวัตต์ที่ลุงช่างบอกต้องไปหามาครับว่าวัตต์ไอ้ตัวนี้ไอ้พัดลมตัวนี้มันใช้กี่วัตต์นะถ้าข้างหลังพัดลมไอ้ตัว label ตัวป้ายมันบอกว่ากี่วัตต์เอาตัวเลขนั้นมาใช้เลยถ้าไม่รู้ก็เอาไป <laughs> ถ้าไม่รู้ก็ไปเอาตัวเลขในตารางที่ลุงช่างให้ไว้ก่อนหน้านี้เอามาใช้นะครับอันไหนที่รู้ตัวเลขที่แท้จริงเอาตัวเลขแท้จริงมาใส่จำนวนกี่ตัวพัดลมอาจจะมี2ตัว3ตัวนะครับช่องถัดมามีจำนวนตัวถัดมาคืออะไรครับจำนวนชั่วโมงที่ใช้ในแต่ละวันเห็นไหม พอช่องถัดมามันก็เอาจำนวนชั่วโมงคูณจำนวนวัตต์คูณจำนวนตัวเข้าไปมันก็จะเป็นปริมาณการใช้ไฟฟ้าของอุปกรณ์ตัวนั้นต่อ1วัน คูณด้วย 4.92 บาทหรือค่าไฟที่เรารู้อยู่แล้ว เราก็จะได้ค่าไฟต่อวัน คูณด้วย30วันก็จะได้ค่าไฟต่อเดือนของอุปกรณ์ตัวนั้นๆแค่คุณใส่ตารางตัวนี้ให้ครบนะครับใส่ตารางตัวนี้ให้ครบตัวไหนมีเพิ่มก็แทรกบรรทัดเข้าไปตัวไหนไม่มีก็เป็นศูนย์เข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะ summary คุณเลยเห็นไหมทั้งเดือนเนี่ยปุ๊บค่าไฟของคุณเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ใช่ไหมทีนี้คุณก็พอรู้แล้วว่าคุณควรจะต้องจ่ายค่าไฟประมาณเท่าไหร่จากตารางนี้สิ่งที่เอามาใช้ได้คืออะไรครับ คุณก็จะรู้ตัวเลขเลยว่าแต่ละอุปกรณ์ มัน ทำให้คุณต้องจ่ายเงินค่าไฟเท่าไหร่ถ้าคุณอยากประหยัดคุณจะได้ไปโฟกัสถูกเช่นเฮ้ยเครื่องทำน้ำอุ่นโอ้โหมันวัตต์มันเยอะว่ะมันกินไฟว่ะถ้าเราไม่ใช้หรือใช้น้อยลงได้คุณก็ประหยัดได้ แอร์อุ๊ยถ้าลดชั่วโมงลงมานิดนึงคุณก็เปลี่ยนตัวเลขว่าจากใช้8ชั่วโมงเป็นสัก6ชั่วโมงดูซิมันจะลดลงกี่บาท คุณก็เอาตัวนี้ครับไปปรับใช้ว่าถ้าอยากจะลดค่าไฟสัก1,000 บาทก็แค่ไปปรับพฤติกรรมการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเราแค่นี้เราก็ทั้งรู้ข้อมูลที่ชัดเจนและทั้งใช้ข้อมูลนั้นให้เป็นประโยชน์แล้วก็สามารถจะประหยัดได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องรอรัฐบาลมาลดค่าไฟให้ แต่ถ้าลดให้ก็ยิ่งดีโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นความรู้นะครับอย่าลืมความรู้อ่ะมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้นะครับในการที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในการที่จะไปช่วยแก้ปัญหาให้มันน้อยลงหรือไปช่วยให้เราประหยัดสตางค์ในกระเป๋าขึ้นนะครับความรู้ดีๆอย่างเงี้ยลุงช่างก็จะพยายามไปหาไปรวบรวมมาแล้วเอามาทำออกมาในรูปแบบที่พวกเราเข้าใจได้ง่ายๆนะครับแล้วอย่าลืมติดตามช่องลุงช่างใครที่ยังไม่ได้ Subscribe อย่าลืม Subscribe นะครับใครที่ Subscribe แล้วเวลากระดิ่งเตือนตึ้งอย่าลืมเข้ามาดูมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ